กรมชลประทานยืนยันโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ สามารถช่วยบรรเทาอุทกภัยได้อย่างยั่งยืน
นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าจากเหตุการณ์อุทกภัยในรอบหลายปีที่ผ่านมารวมถึงข้อมูลสถิติฝนตกหนักในรอบ ยี่สิบห้า ปีทำให้เกิดน้ำท่วมขังสร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนของราษฎรมีปริมาณน้ำไหลผ่านแม่น้ำตรัง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งศักยภาพแม่น้ำตรังรองรับได้เพียง หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำเป็นต้องออกแบบคลองระบายน้ำสายใหม่เพื่อระบายน้ำส่วนเกินกรมชลประทานจึงได้เร่งรัดการก่อสร้างโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังพร้อมยืนยันจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการดังกล่าวเมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์นอกจากจะช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดตรังได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วคลองผันน้ำยังสามารถเก็บกักน้ำได้ สามจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรไว้สำหรับการเกษตรการอุปโภคในฤดูแล้งเป็นแหล่งน้ำดิบช่วยสนับสนุนการผลิตน้ำประปาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีรวมถึงช่วยผลักดันน้ำเค็มโดยมีพื้นที่ได้รับประโยชน์ในฤดูฝน หนึ่งหมื่น ไร่และฤดูแล้ง สามพัน ไร่ด้วยยยศพร อัครไกรศรี สวทตรังรายงาน